รีวิวนะครับผม วันนี้อยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม L47 นะครับผม ก็บรรยากาศรอบๆวันนี้อยู่กลางทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะครับผมเพิ่งฝนตกไปเมื่อเช้านี้นะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสเต็ปโขงซิ่งนะครับผม โขงซิ่ง แล้วก็กองเปียกนะครับผม L47 นะครับผมที่เป็นสเต็ปงานลุยนะครับผมแต่ดูจากสภาพรถแล้วก็ไม่น่าจะลุยเท่าไหร่หรอกนะครับผม ก็ได้เสียงหวานเสียงปู้นะครับเสียงปู้ก็ปู้พอประมาณนะครับผม แต่ 47 คันนี้เสียงปู้ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะไม่เหมือนคันที่ช่างทำอยู่ ไผ่บึงนะครับไผ่บึงโหเสียงดัง มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพหลายๆอย่างครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ 47 คันนี้เลือกเป็นกองเปียกที่เป็นกองใหญ่นะครับผมท่อกองใหญ่นะครับผม ก็จะออกทรงข้างแบบนี้เลย แต่เรื่องกำลังแรงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวให้ช่างโพดดันดูก็รู้ครับ รีวิวทดสอบกำลัง โอ้ก็สบายสบายครับผม เสียงก็จะดุๆหน่อยนะครับผม สเปคเทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบใหม่นะครับผมเทอร์โบใหม่เทอร์โบประกอบ สำหรับงานดันแบบนี้ L47 แบบนี้นะครับผม ก็ boost ไม่เกิน5ปอนด์นะครับผม อยู่ประมาณ3ปอนด์4ปอนด์นะครับผมสบายสบาย เรื่องน้ำมันก็จะ safe safe หน่อยนะครับผมเพราะว่า boost ไม่เยอะนะครับ boost ไม่เยอะ เรื่องน้ำมันจะประหยัดเหมือนเทอร์โบเล็กครับ เพราะว่าเทอร์โบประกอบไม่ได้ทำมาขนาดใหญ่มากมายนะครับผม ว่าถ้าใหญ่เกินไปเครื่องปั่นไม่ไหวนะครับก็ทำมาพอดีนะครับผม รูปทรงอาจจะสู้โบ VGS ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องสเปคใบสเปคแกนนะครับผมตัวนี้เด็ดกว่า VGS แน่นอนนะครับผม ถ้าเทียบกับเดิมๆ VGS นะ ที่ยังไม่โมนะ แหมเสียงฟู่ไม่ค่อยจัดจ้านเลยแล้วแต่บางคันนะครับผู้ชม ความแรงแรงแน่นอนแต่เสียงฟู่ไม่ค่อยจัดจ้านเลยแล้วแต่บางคันจริงๆ รีวิว 47 โขงซิ่งนะครับผม ก็เป็นสเต็ปโขงซิ่งนะครับผมแล้วก็กองเปียกนะครับ กองเปียกก็จะเป็นท่อกองใหญ่นะครับผม ก็ติดตั้งง่ายๆนะครับผม ไปถึงยกใส่ได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่จะซื้อไปเป็นชุดสำเร็จนะครับหรือใครที่อยากให้ช่างไปไล่รถไล่เก็บรายละเอียดให้ มันเนียนๆให้แรงเต็มประสิทธิภาพก็ต้องยอมเสียค่าบริการนะครับผมวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณครับ